สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับคนเราเกิดมานะครับนะมีอุปนิสัยแตกต่างกันนะครับมีจริตความชื่นชอบแตกต่างกันเราลองสังเกตดูได้นะครับแม้แต่คนในครอบครัวเดียวกันเกิดเป็นพี่น้องนะมาจากพ่อแม่คนเดียวกันนะก็สนใจแตกต่างกันนะเป็นเพราะว่าจิต นะมันสามารถที่จะสั่งสมอุปนิสัยวาสนาบารมีทางธรรมมาแตกต่างกันนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคนในโลกเนี่ย มีเป็นพันๆล้านคนนะจึงมีอุปนิสัยจริตความชื่นชอบนะครับแตกต่างกันนะไม่เหมือนกันเลยนะบางท่านก็ชอบในบางเรื่องไม่ชอบในบางเรื่องนะบางท่านก็สนใจในบางเรื่องไม่สนใจในบางเรื่อง นะบางท่านก็จะมีสิ่งที่ติดตัวมาถ้าเราสังเกตนะเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะเป็นเพราะว่าทำทานมามาก นะสร้างทานบารมีมามากนะก็จะเป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้าง นะไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไรให้ได้ที่เป็นวัตถุสิ่งของนี้ให้ได้หมดนะเพราะฉะนั้น ลักษณะของคนประเภทนี้คือทำทานบารมีมามากนะครับ บางคนก็มีอุปนิสัยนะชอบให้ความรู้นะช่วยเหลือคน นะชอบให้วิทยาทานให้ธรรมทานนะอันนี้ก็จะสั่งสมในเรื่องของปัญญาบารมีมามากนะบางท่านนี่ก็ จะมีความสามารถพิเศษ นะอย่างเช่นเป็นคนที่มีอภิญญานะสามารถที่จะรู้เห็นเหนือคนธรรมดาที่รู้เห็นได้ นะอันนี้ก็จะเกิดจากการฝึกฝนนะจิตนะการทำสมาธินะซึ่งต้องอาศัยความเพียรพยายามนะใช้ขันติบารมี นะแล้วก็วางใจเป็นกลางได้อุเบกขาบารมีก็สั่งสมมานะแตกต่างกันนั่นเอง จึงมีความเด่นที่ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันเรื่องนี้นะเพราะว่าผมเปิดช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกมาประมาณสามปีเนี่ย ก็พบเจอกัลยาณมิตรหลากหลายแบบนะครับแบบที่แบบเพศแบบ เอ่อเข้ามาอุปถัมภ์นะมาช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นเอ่อเข้ามาเอ่อให้ทุนสมทบบ้างนะนำ เอ่อวัตถุมงคลนะครับนะเอ่อของ ของพระนะของหลวงพ่อเนี่ยนะมาให้บ้างอย่างเงี้ยนะครับนะก็เรียกว่ามีจิต นะครับที่มุ่งปรารถนาดีต่อกันนะเป็นเพราะว่า อาจจะมีอุปนิสัยนะแต่อดีตแต่ปางก่อนนะเป็นผู้ที่ให้ทานมามากนะครับเป็นผู้ที่มีทานบารมีมาก นะก็จะติดมาถึงปัจจุบันนะบางท่านเนี่ยมี จิตนะครับคิดเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันอย่างเงี้ยนะมีความเป็นกัลยาณมิตรนะในทางด้านเกื้อกูลกัน ทางด้านวัตถุสิ่งของนะอย่างผมบางทีเปิดการประชุมเชิงสารออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับนะบางท่านก็จะมาสนับสนุนอุดหนุนกันอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่า นะเป็นผู้ที่ มีการให้ทานมาเยอะ นะบริจาคทานมาเยอะนะบางท่านก็จะมีการสั่งสมมาแต่อดีตชาตินะเช่นอาจจะเคยฝึกฝนอบรมเจริญสติภาวนามานะฝึกฝนทั้งสมถกรรมฐานแล้วก็ฝึกฝนทั้งวิปัสสนากรรมฐานก็มีนะบางท่านก็จะมีความเฉลียวฉลาด นะเวลาผมพูดคลิปอะไรไปอย่างเงี้ยนะก็จะเข้าใจได้ง่ายนะเราสามารถที่จะติดตามนะครับแล้วก็ทำการขบคิด พิจารณาตามไปได้ง่ายแล้วก็สนับสนุนในช่องผมนะเช่นติดตามมาตลอดนะครับนะช่วยแชร์ช่วยแบ่งปันนะครับหรือว่า ถ้านำเสนอมุมมองนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เรียกว่าสนับสนุนในช่องผมแล้วกันอาจจะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสนับสนุนนะตามวาระโอกาสนะของการที่ผม ชักชวนกันทำความดีนะครับนะ หรือว่าผมเปิดประชุมเชิงสำรอนไลน์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะเป็นเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยสั่งสมอุปนิสัย วาสนาบารมีทางธรรมมาแตกต่างกันนั่นเองคำถามคือสะสมไว้ที่ไหน ถ้าท่านเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับวัตถุสิ่งของเนี่ยมันเอาไปในการเดินทางข้ามภพชาติไม่ได้ นะแต่ว่าบุญกุศล นะวาสนาบารมีทางธรรม นะที่เราทำบ่อยๆนะเช่นคนชอบให้ทานบารมีบางคนชอบรักษาศีลมีศีลบารมีนะบางคน ชอบที่จะนั่งสมาธิมีความเพียรที่จะฝึกฝนสมาธิมีวิริยะบารมีมีอุเบกขาบารมีนะบางท่านชอบขบคิดวิจารณาเมื่อไรสัมผัสเข้ามาที่ตาที่หูนะจมูกลิ้นกายความนึกคิดเนี่ย ก็จะมีปัญญาบารมีนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สั่งสมไว้ในจิตใจ นักเดินทางข้ามภพชาติเนี่ยคือจิตใจ นะเมื่อร่างกายเราหมดสภาพนะครับเพราะมันคือธาตุที่มาประชุมร่วมกันของดินน้ำลมไฟ เมื่อมันแตกสลายลงตัวเดินทางต่อไปคือจิตนะจิตนี้มันเป็นนักเดินทางนะแล้วมันก็สั่งสมนะครับอุปนิสัยวาสนาบารมีทางธรรม ติดตัวไปนะครับซึ่งแต่ละคนจะแตกต่างกันไปบางคนจะเด่นเรื่องทานบารมีบางคนจะเด่นเรื่องศีลบารมีบางท่านจะเด่นเรื่องของวิริยะบารมีขันติบารมีนะอุเบกขาบารมี นะเมตตาบารมีนะก็มีปัญญาบารมีก็มี เพราะฉะนั้นเมื่อแต่ละท่านเนี่ยนะครับมาพบเจอกันเนี่ยนะจึงเรียกว่ามี ต่างก็มุ่งปรารถนาดีต่อกันนะหมายถึงว่าบางท่านที่ทำทานบารมีมามากเนี่ยก็จะมีทรัพย์สินมาก แต่บางท่านที่ทำเอ่อเรื่องของ ปัญญาบารมีมามากนะก็จะมีความเฉลียวฉลาดนะก็จะสามารถให้ความรู้วิทยาทานนะครับให้ธรรมทานเนี่ยนะได้กว้างขวางนั่นเองเมื่อต่างมาพบเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าเกื้อกูลกันนะในในทางของกัลยาณมิตรนะมันกัลยาณมิตรเนี่ยก็เรียกว่าต่างมุ่งปรารถนาดีต่อกันนะอันนี้คือล้วนเป็นหน้าที่ของกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเรานึกถึงครั้งพุทธกาลนะครับพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วนะพระองค์ก็ เดินทางไปนะโปรด นะเรียกประชาชนทั้งหลายนะก็เริ่มมีนะผู้คนที่เข้ามาสนใจต่อมาก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะก็จะมีความโดดเด่นกันนะไปต่างๆนานา อย่างเช่นพระมหากัสสปะเนี่ยนะจะเด่นในเรื่องของศีลนะในเรื่องของพระวินัยเลยนะ เป็นเราเป็นเอกทัคคะนะโดดเด่นทางนั้นเลยนะอย่างพระศรีวลีเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของลาภสักการะเป็นเพราะว่าท่านทำทานบารมีมามากนะมันไปที่ไหนเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปหมดนะหรือว่าอย่างพระสารีบุตรเนี่ยจะเด่นทางด้านปัญญานะคือท่านแสดงธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้ายกย่องให้เทียบเท่ากับพระองค์แสดงเองเลยนะหรืออย่างพระสารีบุตรเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของฤทธิ์ นะสามารถที่จะเดินทางนะไปสวรรค์นะไปนรกเนี่ย นะเดินทางมีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ หรือว่าอย่างพระอนิรุทธะเนี่ยนะจะเด่นทางด้านของอภิญญาเลยนะ เรื่องของการอ่านจิตคนนะครับการมีแล้วก็ตาทิพย์นะทิพยจักษุญาณเนี่ยนะหนึ่งไม่มีสองนะเรานึกถึงนะฮะ เพราะนี่คือตัวอย่างนะครับของบุคคลที่สั่งสมนะอุปนิสัย วาสนาบารมีทางธรรมมาแตกต่างกันนะคำถามคือสะสมที่ไหนล่ะก็สะสมในจิตใจ เหมือนเช่นที่ผมเล่าสู่กันฟังนะครับกับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับในช่องผม ว่าเราควรจะสั่งสมนะครับบุญกุศลนะครับนะวาสนาบารมีทางธรรม อยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อว่าบารมีจะได้เต็มนะถ้าท่านใดเนี่ยนะบารมีเต็มแล้วบารมีคือความดีสิบประการนะบารมีสิบ นะซึ่งผมก็ได้พูดให้ฟังนะอยู่หลายครั้งนะเช่นทานบารมีศีลบารมีนะ เนกขัมมะบารมีนะเมตตาบารมีนะ วิริยะบารมีขันติบารมีนะอุเบกขาบารมี นะปัญญาบารมี นะครับ แล้วก็มีอีกนะอีก สองสาม ประการนะครับก็อ๋อสัจจะบารมีนะครับแล้วก็ เราต้องสั่งสมนะเราพูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะทำอย่างไรก็พูดอย่างนั้นเนี่ยเรียกสัจจะบารมีนะเมตตาบารมีนะครับบางทีเราก็มีจิตคิดเกื้อกูลต่อกัลยาณมิตรนะครับนะใครมีสิ่งใดที่เกื้อกูลได้นะอย่างมุมมองผมเนี่ยนะผมพยายามจะนะครับมองว่าคนที่เกิดมาร่วมโลกเราเนี่ย นะเขามีความทุกข์อยู่แล้วนะครับถ้าเราให้สติปัญญาเขาไม่ว่าเป็นวิทยาทานธรรมทานนะครับให้เขาสามารถตั้งตัวพึ่งตนเองอยู่ได้ตามหลักพุทธศาสนานะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะสามารถฝ่าเพศภัยต่างๆพยานอันตรายต่างๆที่เกิดจากทั้ง ภัยธรรมชาติและน้ำมือมนุษย์เนี่ยนะผมถือว่าอันนั้นเป็นบุญนะกุศลนะครับและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะต่อกัน นะในภพชาตินี้และในภพชาติต่อไปถ้าเราต้องเดินทางข้ามสังสารวัฏนะครับจึงมาชวนพูดคุยกันนะครับนะให้เข้าใจว่าแต่ละท่านเนี่ย แตกต่างกันนะแต่ทุกท่านนี่ล้วนมุ่งหมายปรารถนาดีต่อกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตาม ในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับขอเจริญในธรรมทุกท่านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ